กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องต้มยำทำแกงกันอีกแล้วนะครับเรามาทำน้ำพริกเผาหมูสับสูตรยายทวดกันนะครับก่อนอื่นเราก็ปอกหอมแดงหนึ่งขีดก่อนเลยนะครับ ปอกหอมแดงเสร็จเราก็ปอกกระเทียมต่อเลยนะครับ ปอกกระเทียมครึ่งขีดนะครับ กระเทียมใช้เป็นกระเทียมกลีบใหญ่นะครับ ปอกเสร็จก็ไปล้างน้ำเปล่านะครับผม พอล้างสะอาดแล้วเราก็จะมาซอยหอมกับกระเทียมกันนะครับผม เราก็ซอยให้ละเอียดกันไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาใบตองมาห่อกะปิกันนะครับ จ้วงกะปิประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับผมแล้วเราก็ห่อมันไปมั่วๆเลยครับผม เตรียมเครื่องเสร็จเราก็จุดไฟตั้งกระทะกันเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง ใส่พริกแห้งเม็ดใหญ่สิบห้าเม็ดเม็ดเล็กสิบห้าเม็ดนะครับผม แล้วเราก็คั่วมันให้หอมเลยนะครับ คั่วพริกเสร็จก็คั่วหอมกระเทียมต่อเลยนะครับ หอมกระเทียมคั่วให้เหลืองๆหน่อยนะครับผม หลังจากนั้นก็เอากะปิไปย่างมันในกระทะเนี่ยแหละครับ ขี้เกียจก่อเตาครับผม ย่างมันจนหอมแล้วเราก็ยกมันขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็จะไปตำน้ำพริกเผากันนะครับ นำเครื่องที่เราคั่วทิ้งไว้มารวมกันแล้วก็ตำให้ละเอียดเลยนะครับ ตำเสร็จแล้วก็หั่นมะเขือเทศราชินีสักสิบสี่ลูกนะครับ หั่นยังไงก็ได้นะครับที่มันไม่หั่นนิ้วตัวเอง หลังจากนั้นก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันนิดหนึ่งนะครับ เอาน้ำพริกเผาที่เราตำเอาไว้ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ผัดให้มันหอมหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเติมน้ำเปล่าหนึ่งกระบวยนะครับผม แล้วก็ตามด้วยหมูสับสองขีดนะครับ คนเป็นพิธีแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บไปเจ็ดสิบกรัมนะครับ น้ำมะขามเปียกสามช้อนโต๊ะครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เกลืออีกหนึ่งช้อนชานะครับผม แล้วเราก็ผัดมันให้เข้ากันนะครับ ชิมรสชาติให้อร่อยแล้วก็เติมผงชูรสไปนิดนึงนะขอรับ แล้วเราก็ผัดให้มะเขือเทศนิ่มๆหน่อยนะครับ ใครชอบแบบหยาบก็ไม่ต้องเอาไปปั่นแล้วนะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบแบบละเอียด
กับข้าว The Fun Factory. กับข้าวกับกับข้าว